ตอนนี้1 2 3 4 5แถวแต่พอปลูกนี่ก็จะเต็มที่แล้วเนี่ยเฮีย
เต็มที่แล้ว
ผมว่า คนชอบปลูกดูมีเฮียเหมือนชอบปลูกนะหรือมาชอบเกษตรตั้งแต่ตอนไหนหรือยังไงฮะ
ก็ชอบปลูก ชอบก็ ผมเพิ่งเกษียณมา
ครับ
ก็เลยเพิ่งมา ซื้อที่ไว้ว่างๆก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็ปลูกเล่น
ครับ เกษียณแล้วค่อยมาปลูกมาทำ
ๆใช่ครับ
จริงๆเรา ต้องรอเกษียณก่อนมาทำเกษตรไหมฮะหรือว่าเราทำมีเวลา
ไม่จำเป็นเราพูดถึงมันไม่ใช่ใช้เวลาเยอะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาใช้เวลาทั้งวันในการทำ
ครับ
ว่างๆมาทำก็ได้ปลูกวันละต้นสองต้น
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็เป็นสวนนี่ไง
ได้ออกกำลังกายด้วย
ใช่
มีความสุขไหมฮะอยู่ในบ้านกับอยู่ในสวนแตกต่างกันไหม
สบาย โอ้ยอยู่ในสวนนี่สบาย ร่มรื่นเย็น
ร่มรื่น
คือมองเห็นธรรมชาติไง
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาอยู่ที่จังหวัดสระบุรี นะครับตรงนี้บ้านอะไรตำบลอะไรครับพี่
ที่นี่คือตำบลสวนดอกไม้อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับ
ครับแนะนำชื่อนามสกุลนิดนึงครับผม
ผมอรรถกรโกมลสุบินครับ
ครับพี่อรรถกรนะครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีตรงนี้ปลูกอะไรบ้างครับในสวนเศรษฐกิจพอเพียงประมาณสักกี่งานตรงนี้
ครับ ก็ตอนที่เราเริ่มต้นมาเราตอนแรกก็มาปลูกแค่
พี่อรรถกร
ตะไคร้มะนาวมะกรูดธรรมดา
ครับ
แบบผักพื้นบ้านผักสวนครัวธรรมดาเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนหลังเราก็มาลงแบบมะม่วง สักสี่ห้าต้นนะครับตอนนี้ก็มี ก็ซื้อแบบต้นใหญ่มาเลยเหมือนกันนะครับก็ได้กินลูกก็ละ
ครับ
นะครับมะม่วงก็มีหลายพันธุ์อยู่มะม่วงหนองแซงมะม่วงเขียวเสวย
อืม
นะครับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
ครับ
นะครับแล้วก็ กำลังดูถ้ามีที่ก็จะลงอีกตอนนี้มีที่แค่2งานก็
นี่เต็มปลูกเต็มหมดเลยไหนลองเดินดูสักหน่อยครับพี่อรรถกร
ได้ฮะ
มีทุกอย่างเลยนะดูในสวน
ครับ
มันถึง20-30 ชนิดเลยฮะเนี่ย
อันนี้ก็กล้วยเราก็ซื้อมาจากนครศรีเนี่ยกล้วยมาจากนคร
อันนี้กล้วยอะไรฮะ
กล้วยเล็บมือนาง กล้วยเล็บมือนาง
เล็บมือนางนะ
จากนั้นซื้อมาจากนครศรีครับ
นครศรีธรรมราชเลย
ใช่นครศรีธรรมราชสั่งมาสั่งซื้อมาแล้วก็มาปลูกเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยตอนนี้ ออก
โอ้แล้ว
หน่อเต็มเลยเนี่ย
ออกหน่อเต็มอย่างนี้เรา ต้องเอาออกไหมฮะหรือว่า
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาปลูกเป็นแบบว่า ปลูกขายเนี่ยเขาจะเอาออก
ครับ
แต่นี้เราปลูกเล่นๆปลูกในสวนเราเองนะครับเราไม่เอาออกแล้วก็คือให้มันพอผลิตมันออกเอาดอกหวีแล้วเนี่ยเราก็ให้มันขึ้นต่อไปเลย
ครับ ครับ
นะครับเราก็ไม่ได้ขุดเลยครับ
อ๋อ เล็บมือนาง
กล้วยเล็บมือนางนะครับ
เล็บมือนางมันออกเขียวๆอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกล้วย
มันจะไม่เหมือนกล้วยน้ำว้านะครับ สังเกตดูลูกมันยังไม่เหมือนกัน
ลูกไม่เหมือนกันแต่ว่าสีลักษณะ
ไม่เหมือนกันนะครับต้น ครับมันจะมี
คล้ายๆกล้วยคล้ายๆกล้วยหอมทอง
กล้วยหักมุ้งเนี่ยจะมีมันมีกาบเหลืองกาบแดงอะไรมันมีหลายพันธุ์นะครับ
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นกาบแดง
อ๋อกาบแดงเล็บมือนางกาบแดง
ใช่ครับ ใช่ครับมันมีหลายพันธุ์ ก็ลองมาปลูกดูนะครับ
นี่ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งครับ
ครับ
ด้านหลังเราก็ปลูก
ละมุด
แซมๆไว้ครับ ไอ้มะละกอ
ครับ
ฮอลแลนด์นะครับ
อ๋อฮอลแลนด์
แล้วก็แขกดำ มะละกอแขกดำเราก็ปลูกไว้
พริกแล้วก็ละมุดดูกำลังออกเนี่ยนี่ใช้เวลานานไหมละมุดอย่างต้นนี้
ละมุดนี่เราก็ซื้อมาต้นประมาณเม็ด20อันนี้อายุประมาณ จริงๆแล้ว ก็ซื้อต้นใหญ่มาเลยนะครับก็ ประมาณปีนึงแล้วเนี่ยอันนี้ปีประมาณปีหนึ่ง
โอ้นี่ปีหนึ่งเหรอฮะ
ครับแต่ว่าเราคือเราเริ่มเราซื้อต้นใหญ่มาไง เราซื้อต้นใหญ่มาไงนะครับแล้ว ตอนนี้ลูกมันก็เริ่มออกแล้ว
ครับ
แต่ได้กินไปรุ่นนึงแล้วแต่ว่าลูกใหญ่เหมือนกัน
อ๋อโอ้ปีนึงต้นใหญ่ขนาดนี้
ครับ น่าจะเป็นกระสวยมาเลย
อ๋อพันธุ์กระสวยมาเลย
ใช่ครับ
แต่ลูกเขาใหญ่นะใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้ไหม
ลูกใหญ่ ลูกใหญ่กว่านี้ครับเนี่ยใหญ่กว่านี้
โอ้นี่ลูกใหญ่เลย
นี่มันเริ่มลูกใหญ่
กระสวยมาเลย
ครับ
เราจะเป็นลูกใหญ่หวานไหมฮะที่เก็บไปรอบ
หวานอยู่หวานมากเลยล่ะพูดถึงอ่ะหวานมากเลย
ที่แล้ว อืม ผลมุดมันจะออกหวานๆนะ
ไม่รู้เป็นเพราะปุ๋ยหรือเปล่า
อ่ะฮะ
เป็นเพราะปุ๋ยสามโมแดงหรือเปล่า
<laughs> อันนั้นไม่ทราบดิ
ผมสงสัยอยู่
สงสัยมันหวานผิดปกติใช่ไหม
มันหวานผิดปกติหวานหวานหวานอยู่นะครับหวานอยู่
อ๋อ อ๋อที่สั่งปุ๋ยสามโพแดงมานี่คือเอามาใส่ละมุด
มาใส่ละมุดได้หลายจริงแล้วก็เห็นเพื่อนๆในช่อง YouTube นะครับเห็นเขาใส่ก็เลย
อ๋อ เขาใส่ดกดีก็เลยอยากลองใส่มั่ง
ลอง อยากลองมาใส่มั่ง
แล้วมันดกเหมือนที่ได้ดูใน YouTube ไหม
มันก็เนี่ยมันก็เริ่มตอนนั้นใส่มารอบหนึ่งแล้ว เลยซื้อมาลองอีกรอบหนึ่ง รุ่นที่แล้วออกไปได้กินลูกไปแล้วไง
อ๋อ พอใส่แล้วมันโตเร็วมันก็ได้กินลูก
ใช่ได้กินลูก
ได้กินลูก
ได้กินลูก
แล้วก็หวานใช่ไหมหรือ
หวานหวาน
แต่ส่วนใหญ่ละมุดมันจะหวานไหม
ละมุดนี่หวานอยู่แล้วนะ
ใช่ธรรมชาติละมุดหวาน
ละมุดมันธรรมชาติหวานอยู่แล้วนะ
หวานอยู่แล้ว
แต่ก็ใส่ทั้งปุ๋ยแล้วก็ใส่ทั้งขี้ปุ๋ยคอก
ขี้วัว
ขี้ปุ๋ยคอก
อ๋อ ตอนนั้นนะปุ๋ยสามพอแดง10 30มาใส่นะ
ใช่เอามาใส่อยู่
ใส่ละมุด
ก็ใส่หมดเลยใส่ทั้งกล้วยทั้งอะไรผมใส่ทุกอย่างอ่ะ
อ๋อใส่ทุกอย่างเลย
ใส่ทุกอย่างเลยที่เห็นอยู่
<laughs> โอ้โหผมแต่กล้วยมันออกหน่อเยอะเนี่ยผมดูแล้วมันเป็น10กว่าหน่อเนี่ยมันจะแย่งอาหารกันไหมฮะเฮียอย่างเงี้ย
มันจริงๆแล้วเขาก็บอกมันแย่งอาหารกันนะเขาก็บอกบ้างแต่ผมก็คงไม่ออกครับปล่อยให้มันเต็มอย่างเงี้ย
ครับ
ขึ้นแทงกันไปเรื่อย
อืม ใช่มันแน่นกันไป10กว่าหน่อเลยเนาะ
ๆใช่ครับ
10กว่าหน่ออันนี้พันธุ์อะไรฮะกล้วยมันนี้
กล้วยอันนี้น่าจะเป็นกล้วย หอมนะ
หอมทองหรือกล้วยเขียวใหญ่
กล้วยหอม กล้วยหอมแล้วก็ผมก็เอามาจากซื้อมาจากนครศรีเหมือนกันสั่งมาทีเดียว
อ๋อ
นะครับสั่งมาจากที่เดียวกันเนี่ยกล้วยหอม
จะดูท่าทางลูกเขาจะใหญ่
ลูกใหญ่กล้วยหอม
ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ก็เห็นเขาบอกว่าต้องตัดใบออกบ้างให้เหลือสักประมาณ
3-4 ใบ
3-4 ใบพอ 4-5 ใบอะไรเงี้ยผมก็ตัด ออกบ้าง
แล้วก็ไว้แค่ ต้นเดียวถึง2ต้น
ใช้ไว้แค่สองสามต้นเองแต่ผม
นี่เฮียไว้เป็น10เลย
ใช้เป็น10เลย
จะตัดแสดงว่าอย่างนี้จะตัดก็เสียดาย
นี่ จะตัดเสียดายก็คือปล่อยให้มันขึ้นไปเหมือนเราปลูกอยู่ตามบ้านเราก็ไม่ได้
ครับ
ปลูกกินไปเรื่อยๆ
อ๋อ
นะครับ
มะพร้าวมีมะพร้าวด้วยมะพร้าวนี่น้ำหอมแน่นอนเลยต้นนี้
มะพร้าวน้ำหอมครับซื้อต้นใหญ่หมดเลย
ซื้อต้นใหญ่นี่ปี
นี่นะนี่ก็น่าจะเกือบปีละ ซื้อต้นใหญ่มาเหมือนกันครับไม่ได้ซื้อแบบหัวเล็กๆนะ
ปีหนึ่งเขาถ้าเขาแทงรากได้ถือว่าโตเร็วนะเฮีย
โตเร็วใช่ครับโตไวมาก
ผมดูลักษณะปีหนึ่งขนาดนี้โอ้โห ผมว่า2-3 ปีนี้ได้กินลูกไง
ไม่ใช่ใช่เดี๋ยวก็ได้กินแล้วไวอยู่
โตเร็ว ถือว่าโตเร็วมาก ขนุนทองประเสริฐแล้วป่ะนี่
ขนุนทองประเสริฐใช่ครับ
ทองประเสริฐ
โตแล้ว
ทองประเสริฐนี่โตเร็ว
ครับ
โตเร็วแล้วก็ปี2ปีก็ได้กินลูก
นี่ก็กล้วยหอม
โอ้ นี่ถือว่าลูกใหญ่นะ
ลูกใหญ่ไหมเนี่ย
ใหญ่ยาวในจุดเนี้ยแต่ว่า
ก็กล้วยหอมก็บอกใช้13
ข้างล่างก็จะดก
13 21ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าหรือว่าปุ๋ยโพแดงก็ใส่ได้
ใส่ได้ครับใส่ได้
อืม
ทั้งหมดเลยสามโพแดงใส่ได้หมด
ช่วงที่ออกลูกออกปีเนี่ยก็บอกให้ใส่
ประเด็นจริงๆถ้าไม่ปล่อยให้ ถ้าให้ลูกมัน หน่อเยอะเงี้ยครับมันจะแย่งอาหารเราก็ต้องเพิ่มปุ๋ยเข้าไปครับ
ใช่ก็เห็นก็บอกว่าใส่เป็นกิโลเลยถูกใช่ไหม
ใช่เพราะมันแย่งอาหารกัน
ใช่ใช่เห็นก็บอกต้องใส่เป็นกิโลกล้วยอ่ะ
เพราะมันแย่งอาหาร แต่ถ้ามีแค่เฉพาะตัวแม่เนี่ยช่วงเขาจะเลี้ยง
เลี้ยงลูก
ลูกเนี่ยก็ต้องใส่บ่อยหน่อย
อืม
จริงครับให้เขากิน โอ้นี่กล้วยเยอะมากเลย
ก็ลองปลูกดู
อันนี้คืออะไรมะกอกน้ำ
มะกอกน้ำครับ มะกอกน้ำ
มะกอกน้ำก็
ยังไม่ได้กินลูกเลยมัน
เพิ่งติดปีแรก
ซื้อมาแรกๆไม่ค่อยงามเลย เพิ่งติด
โอ้สวนเกษตรพอเพียงโอ้โหนั่นละกออะไรนะทำไมลูกใหญ่จัง
อันนี้มะละกอไม่รู้อะไรผมก็ตอนแรกๆก็ซื้อมาลงอ่ะไม่รู้มะละกออะไร
ครับ
ไม่รู้ นี่ก็ได้แต่ก็ได้กินลูกเมื่อเช้าก็เพิ่งเด็ดไปลูกใหญ่มาก
ไปตำส้มตำหรือมะละกอสุกหวาน
มันไม่ใช่คงไม่ใช่แขกนวล
ไม่ใช่แขกนวล
ครับ แต่ช่วงตอนหลังผมเอามาปลูกอีกมันเป็นฮอลแลนด์กับแขกนวล
อ๋อ เอาอะไรนะแขกนวลมาปลูก
ใช่
โอ้ในสวนนี่มีทุกอย่างเลย
ครับ
อันนี้หอมทองมั้งไงต้นนี้หรือเหมือนกัน
ก็หอมทองมันมีที่ผมซื้อมาเยอะก็คือผมชอบกินเล็บมือนางไง
อ๋อเล็บมือนาง
กล้วยเล็บมือนางชอบกินแล้วก็มี น้อยหนานี่ยังไม่ได้กินลูก
ไอ้นี่ล่ะ
นี่มันก็มะละกอเหมือนกัน
มะละกอพันธุ์อะไรเอ่ยตัวนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกยาวใช่แขกนวลไหมแขกดำเปล่า
ลูกยาวนี่ แขกดำไหมฮะลูกยาว
ไม่แน่ใจแต่ลูกใหญ่เลย
โอ้ลูกใหญ่ลูกยาว
ลูกใหญ่ข้างผมก็สงสัยทำไมข้างล่างเนี่ยลูกใหญ่แต่ข้างบนลูกเล็ก
มะละกอสุดยอดเลย มีทุกอย่างจริงในสวนนี้
ครับ
ทำไมถึงปลูกถี่อย่างเงี้ยฮะ
ก็ที่ว่างๆผมก็กะว่าประมาณเมตร2 เมตรตอนแรกก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกตอนแรกก็ปลูกแถวเดียวพอก็เริ่มตั้งแถวใหม่แล้วก็เริ่มอีกแถวหนึ่งระยะประมาณสัก2
ครับ
เมตรถึง2 เมตรครึ่งนี่แหละ
ครับ
ก็ให้พอเราเดินได้ไม่ต้องแน่นมากเกินไป
ให้พอเราเดินได้ ดู
ฝรั่งนี่ก็มาลงแซมไว้เฉยๆ
โอ้นี่แน่นเลยเมตรแล้วก็จากนี้ประมาณเมตร50 มะม่วง
ประมาณเมตร 50ใช่ครับ
แต่ธรรมชาติเขาจะแย่งกันขึ้นเวลาเขาสังเคราะห์แสง
ใช่
ไหมฮะ
ใช่ครับ
เวลาเขาสังเคราะห์แสงขึ้นเนาะ
เนี่ยแต่ว่าผมว่ามะพร้าวนี่โตไวมากนะ
ผมว่าเนี่ยปลูกมะพร้าวปีนึงทำไมถึงโตเร็ว
ก็ผมซื้อมาแน่มันต้นประมาณต้นนี้แหละซื้อมาต้นใหญ่เลย
ครับ นี่ก็ทิ้งโคนเลยนะฮะเนี่ย
ใช่ครับเขาบอกว่าเวลา ปลูกไปเขาบอกให้เอามีดกรีดตรงนี้ด้วย
อ๋อ
มันจะได้แตกออก
กรีด
ต้องเขาบอกให้ต้องเอามีดกรีดเนี่ยผมที่จริงมันต้องเอามีดกรีด
ไอ้กรีดเอาตรงผ้าหนังๆตัวนั้นออก
ใช่ครับต้องกรีดบอกบ้าง ถึงจะโต
แล้วปลูกมะพร้าวที่
นี่ปลาน้ำหอม
เฮีย ทิ้งตัวไหมหรือว่าตรงๆปลูกตรงๆเลย
ฮะ ปลูกตรงๆเลย
เอาเขาบอกว่าต้องนอนไปหาพระอาทิตย์ขึ้น
ต้องนอนไม่รู้อันนั้น
จริงไหม
เขาบอกว่าต้องเป็นมะพร้าวที่ปลูกเริ่มปลูกใหม่ๆมั้ง
ครับ
ที่มันจะถีบลูกออกเองอ่ะ ต้องหันออกทางไหนทางออกทางพระอาทิตย์พระอาทิตย์ออกพระอาทิตย์ขึ้น
ขึ้น ใช่เขาว่างั้นแต่นี่ปลูกตรงๆถือว่าโตเร็ว
นี่ปลูกตรงเลยแต่ว่ามันต้นใหญ่แล้วไงผมไม่ได้ซื้อแต่หัวเล็กๆไง
อ๋อ
ผมซื้อมาประมาณสักเมตร50แล้วมั้ง
ประมาณเมตรกว่า
เมตรกว่าเมตร50แล้ว
พอมันใหญ่ปุ๊บ ได้ปุ๋ยเขาก็ทิ้งโคนเลย
ใช่ครับ
นี่ก็เริ่มทิ้งโคนเลยฮะ
นี่แค่มาลงน่าจะประมาณ6-7 เดือนแล้วเนี่ย
โอ้นี่6-7 เดือน
6-7 เดือนใช่
โอ้โห
6-7 เดือน
6-7 เดือนก็ทิ้งโคนเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยคุณผู้ชม6-7 เดือนก็ทิ้งโคนอย่างนี้2 ปี 3 ปีผมว่าได้กินแน่นอนเนี่ย
ได้กินลูกแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ
เนี่ยดูกล้วย้เดี๋ยวกล้วยออก ทุกต้นเลยปลูกพร้อมกันน่ะเนี่ย
ครับ
นี่ก็เล็บมือนาง
นี่เล็บมือนาง
เนี่ย
โอ
ผมก็ต้องค้ำไว้เนี่ย
้
เห็นเขาบอกว่าต้องค้ำไว้ผมเลยค้ำไว้หมดเลย
เล็บมือนาง ใช่ไม่งั้นลมมาเนี่ยหัก
ลงมาหักหมดก็เลยผมเพิ่งมาค้ำไว้เนี่ย
ต้องค้ำไว้ ต้นใหญ่แล้วก็แทงหน่อได้ดีมากนะ
แทงนอนเยอะเลยเนี่ย
แต่ถ้าตัดออกก็ไม่รู้จะไปปลูกตรงไหนหรือเปล่า
ขุดหน่อขายได้มั้ย
เพราะว่าคุดออกขายเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้กล้วยอะไรไม่แน่ใจเนี่ย
ต้นนี้เหรอฮะ โหทำไม มันดกอย่างเงี้ย
กล้วยทั้งนั้น
เอ๊พันธุ์อะไรฮะ แต่ซื้อมาไม่แน่ใจเป็นพันธุ์อะไรใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร
ปีเขาจะยาว
นี่เขาบอกต้องหักปีออก
อ๋อต้องหักปีออก
อยากจะ ต้องบักหักปีออกหลังจากที่มันออก หวีแล้วเนี่ย
ครับ แต่โหถ้าแทงหน่อได้ทุกกอเลยเนาะ
ทุกกอเลย
10 กว่ายังเอาออกก็แน่นนะเฮียนผมว่านะ ไม่งั้นมันจะแย่งอาหารแย่งลูก
แต่ถ้าแน่นมากก็ต้องตัดออกบ้างแหละ
อ๋อ ใช่มันต้องตัดออก โอ้ละมุดต้นนี้ดกเลย
ต้นนี้ใช่ต้นนี้แต่ว่าแล้วผมมาดูแล้วมันละมุดไม่ดีอ่ะเนี่ย
มันเป็นกับอะไรพัน
ไม่รู้พันธุ์อะไร มันมีลูกแต่ว่าเนี่ยยังไม่ค่อยได้กินลูกเลย แล้วจะเอาออกเพื่อนนั้นน่ะ
อันนี้เพิ่งเป็นปีแรกเลยฮะ
มันติดลูกมาตั้งแต่ผมซื้อมา
ตั้งแต่ต้นเล็กๆ
นี่ซื้อที่ต้นซื้อมานี่ต้นประมาณเท่านี้เลยเนี่ยต้นเท่านี้เลยเนี่ย
อ๋อซื้อมาต้นเท่านี้เลย
ใช่
ซื้อต้นใหญ่มาเลย
ซื้อต้นใหญ่มาเลย
อ๋อซื้อต้นใหญ่มาเลย
ใช่
มันอ๋อแสดงว่าเป็นกระพัน
รู้พันธุ์อะไรนี่พันธุ์พื้นบ้านเราไม่รู้
น่าจะพันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์พื้นบ้าน
ก็เลยเสียดายก็เลยปลูกปล่อยเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน ใช่ครับเอาไว้ก่อนอาจจะเป็นช่วงปีแรก แต่มะพร้าวนี่โตเร็วทุกต้นเลย
มะพร้าวนี่โลรอบสวนอ่ะ8-9 ต้นอ่ะ
โอ้8-9 ต้นโตเร็ว กล้วยก็โตเร็วโอ้ผลไม้มีทุกอย่างเลย
นี่ทับทิมก็ปลูกไว้ปลูกทับทิมเขาให้ปลูกหน้าบ้านใช่ไหม
ครับ
นี่ก็ปลูกทิ้งไว้นี่
อืม อันนี้ต้นอะไรฮะเฮีย
นี่ผักชีลาวไง ผักชีลาวไงกินได้นี่กินน้ำพริกนี่
ทำไมต้นใหญ่ขนาดนี้
เอาก็ตอนแรกก็ปลูกทิ้งไว้ต้นเล็กๆอ่ะมันนึกว่าตัดทิ้งแล้วเนี่ย
ผักชีลาวผักชีลาวจริงมันใหญ่ขนาดนี้เลยฮะ
นี่ผักชีลาว ไม่ใหญ่ กินได้ใส่ลาบใส่แกงอ่อมไง กินน้ำพริก
ผมเห็นแต่ผักชีลาวต้นเล็กๆเองนะ
กินน้ำพริกอร่อย
ขยายพันธุ์ยังไง
ไม่รู้ทำได้หรอ
เนี่ยซื้อมาจากไหนฮะต้นนี้
ก็ซื้อมาจากร้านขายต้นไม้แหละซื้อต้นเล็กคือมันสวยดี
มันสวยดีเนาะ
ปลูกสวยดี
โอ้ละมุด ครบทั้งหมดเลย
ละมุดน้อยนา
ลำไย
ลำไยไม่ดูแล้วซื้อมาขุดทิ้งไปแล้ว
อันนี้ฝรั่งอะไรฮะเนี่ย
ฝรั่งอันนี้เพิ่งลงฝรั่ง หงเป่าสือ
หงเป่าสือ
หงเป่าสือ ฝรั่งไส้แดงอ่ะ
เอ้ยมันจะดกกันไว้หรือมันต้องเด็ดออกไหม
น่าคือจริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องให้มันมีทุกอันก็ได้เด็
ใช่
ดลูกออกบ้าง
เพราะว่า
มันแย่งอาหารกัน
มันแย่งอาหารกันมันดกมากเลยผมดูมันออกทุกกิ่งเลย
เหลือไว้สัก เหลือไว้ตั้งเมื่อเช้าผมเด็ดจากฝั่งนู้นละเหลือไว้ประมาณสักแค่
อ๋อ ลูกเดียว
ลูกเดียว
กิ่งละลูกพอ
เดี๋ยวพี่ไปดูตรงต้นนู้นอีก
ครับ
ลูกเต็มเลย
โอ้นี่ทับทิมสีทอง
อันนี้ผมเพิ่งลงเมื่อตอนสักสองเดือน3 เดือนที่แล้วผมเป่าสือ
โอ้ฝนตกดินเหนียว
เนี่ย น้อย หนาก็เพิ่งลงตอนแรกต้นเล็กๆนี่โตแล้ว
ครับ
โอ้
รองเท้ารุ่นใหม่
เดี๋ยวพี่มาดูฝรั่งตรงนี้
ฝรั่งพันธุ์อะไรฮะ
ก็ไส้แดง เนี่ยต้นนี้ดกมากเลย
ไส้แดง โอ
ดิ
้
นี่ห่อแล้วเนี่ย
ตอนนี้ห่อแล้ว
ห่อแล้วเนี่ย
โอ้ดกมากเลยอ๋อแต่ไส้แดงเขาจะดกงี้แหละฮะ
ดกก็ไม่รู้มันมีไส้แดงกับอะไรนะหง อะไร มันมี2,000อ่ะผมจำชื่อไม่ได้
ครับ
ของเสี่ยวมี่หรือเปล่า
โอ้ ต้นเล็กๆขนาดนี้กิ่งจะหักนะเฮีย
ก็ต้องค้ำไง
ใช่ครับเพราะมันโอ้โหดูเด็กแต่ละกิ่งมัน
แต่กิมจูอ่ะผมปลูกแต่แรกๆอ่ะได้กินลูกไปหลายรุ่นแล้วได้กินเยอะแล้ว
อ๋อ
พอฟังดูผมลงกิมจู
ต้นนี้มันไม่ใช่20-30 ลูกแล้วมั้งเนี่ย
โน่นเนี่ยก็เลยลงแล้วก็เลยลองดู
อืม
เดี๋ยวว่าถ้ากิ่งดีๆผมจะถ้าต้นไหนกิ่งดีเนี่ยผมจะตอนไว้บ้างไง
ครับ โอ้มีทุกอย่างเลยครับ
นี่แตงโมนี่ขึ้นเองนะเนี่ยแตงโมเนี่ย
คุณผู้ชม มันมากับไอ้นี่หรือเปล่า
ไม่รู้ไม่แน่ใจผมไม่ได้ปลูกไงอยู่ดีก็ขึ้นเองดูดิ นี่ก็ได้กินแล้วเนี่ย
ได้กินแล้ว โอ้นี่สวนเศรษฐกิจพอเพียงมีทุกอย่างเข้าสวนอยากกินอะไรได้หมดเลยทั้งมั้งเนี่ย
ได้หมด
กะเพราก็มี
กะเพรามีกะเพราแดงกะเพราขาวมีหมดกะเพราปลา
โอ้ ซื้อมาหรือว่าได้เมล็ดพันธุ์มาจาก
ก็ซื้อมาเป็นต้นแหละที่ซื้อที่เขาขายแหละ
มะพร้าวปลูกรอบเลย มีทุกอย่างระบบน้ำเป็นไงฮะระบบน้ำที่ใช้
ระบบน้ำที่นี่ก็เป็น มีโซลาร์เซลล์แล้วก็มีแบตเตอรี่เก็บไฟไว้อันหนึ่ง
แบตเตอรี่เก็บไฟ
กลางคืนใช้ไฟได้ไงใช้ไฟแสงสว่างเนี่ย แผ่นโซลาร์เซลล์2แผ่น
อ๋อ
ง่ายๆทำง่ายๆเอานั่งร้านมาตั้ง
นั่งร้านมาตั้ง
แล้วก็ใส่วางไว้2แผ่นง่ายๆอยู่เด็กเนี่ย ก็มีชุด